สวัสดีค่ะ วันนี้ Mukky ก็จะพามาพบกับ IQ Option นะคะ การแนะนำอินดี้ตัวนี้นะคะ จะเป็น เอ็ม เอ บวก เอ็ม เอ ซี ดี นะคะ ตอนนี้เราจะซื้อด้วยวิธีการ เอ็ม เอ ซี ดี อ๋อโทษทีค่ะ เอ็ม เอ ตัดกัน เราจะถอยหลังมา ห้า นาทีแล้วก็ซื้อนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะว่าซื้อ ซื้อแล้ว ถ้าเราดู เอ็ม เอ ซี ดี อาจจะช้าไปให้เราดู เอ็ม เอ ตัดกันก็ได้ หรือดูทั้งสองอย่างตัดกันก็ได้นะคะ แล้วเราก็ซื้อ แล้วก็รอรับเวลาถอยหลัง ถ้าเราซื้อแบบนี้ทีละหนึ่งดอลแล้วเพิ่มไปสองไปสามไปสี่อย่างเงี้ยค่ะ ก็โอเค โอกาสเสี่ยงมันก็มีน้อย แต่ถ้าเราเล่นทีละดอลทีละดอลโอกาสเสี่ยงมันก็ไม่เยอะ อันนี้เราก็จะซื้อหนึ่งจากหนึ่งไปสองนะคะ จากสองไปสี่ อันนี้ก็จะเป็นตาละสองดอลละ เมื่อกี้หนึ่งดอล อันนี้สองดอล อันนี้ก็อ่ะพอ พอเราได้ปุ๊บ เราก็จะมาทำการเปิดออเดอร์ใหม่ โดยที่ถ้า เอ็ม เอ ข้างบนตัดกันเห็นไหมคะ ตรงที่ตัดขาวกับแดง เรารอซื้อขึ้น แต่ถ้าตัดตรงแท่งแดงๆยาวๆเนี่ยค่ะ เรารอซื้อลงค่ะ แค่เทคนิคแค่นี้ บวกดู เอ็ม เอ ซี ดี ด้วย ค่า เอ็ม เอ ก็ใส่สองเส้นนะคะ สิบ อี เอ็ม เอ สิบ กับ อี เอ็ม เอ ยี่สิบ นะคะ ถ้าตัดกันก็ซื้ออันนี้ อ่า เมื่อกี้ก็ เมื่อกี้ก็จะมีสอง สองดอล หนึ่งดอล สองดอลเนี่ยค่ะ เทคนิคก็ไม่ยากค่ะ ถ้า ถ้าตัดกันปุ๊บ ไอ้ ถ้าใกล้จะตัดกันเราก็ถอยหลังมาห้านาที เสร็จแล้วเราก็ซื้อนะคะนะคะ วิธีการถอยหลังมาห้านาที นะคะ ซื้อไปละ ตัวนี้เราถอยหลังมาห้านาทีแล้วเราก็ซื้อนะคะ ตัวนี้ต้องรอเวลานับถอยหลังนะคะ วงกลมขาวๆสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นนะคะ วงกลมขาวๆใช้สำหรับในการซื้อนะคะ ว่าช่วงเวลานี้เราสามารถซื้อได้ ส่วนตัวที่บอกว่าโทนะคะซื้อขึ้น พุทซื้อลงนะคะ แล้วก็ตรงกลมแดงๆ ใช้สำหรับตัดสินประมาณ สามสิบ วิว่าเราจะได้หรือเปล่านะคะ ฟังฝั่งซ้ายเห็นแท่งตรง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ไหมคะ ใช้การคำนวณระหว่างว่าตอนนี้คนกำลังเทไปข้างไหนเยอะกว่า ตอนนี้คนกำลังเทข้างลง เอ้ย เทข้างขึ้นนะคะ ส่วนมากถ้าคนเทข้างขึ้นมันก็จะลงค่ะแล้วก็ ตอนนี้ก็รอเวลานะคะ น่าจะเป็นแท่งตัวเดียวกันกับเมื่อกี้อันนี้พอเราซื้อเสร็จแล้ว อันนี้ก็นับเวลาเลยนะคะ นับเวลาว่าเราได้หรือเปล่าตอนนี้ก็เหลืออยู่ประมาณ เจ็ด วิ หก วิ ห้า วินะคะ อันนี้เราก็จะได้เพิ่มขึ้นมาอีก เราก็เล่นทีละหนึ่งไปสอง สองไปสี่อะไรอย่างเงี้ยก็ได้ค่ะ เราจะเล่นทีละดอลก็ได้แล้วแต่ ตอนนี้เรารวมทั้งหมดเป็นสิบสองดอลละนี้เราจะรอซื้อจังหวะไหนคะ เนี่ยค่ะ กำลังจะหันขึ้นเนี่ยค่ะ เห็น เอ็ม เอ สองเส้นกับ เอ็ม เอ ซี ดี ไหมคะ เอ็ม เอ จะอาจจะเร็วไปกว่า เราก็ย้อนหลังมาสัก ห้า นาทีหรือ สาม นาทีก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ซื้อจังหวะนี้เลยค่ะ อ่า นะคะ ซื้อจังหวะนี้เลยค่ะ เสร็จแล้ว เราก็รอให้วงกลมขาวๆนะคะ วิ่ง ตัดสินว่า ตอนนี้ถึงเวลาซื้อแล้วใกล้จะหมดเวลาแล้ว แล้วก็ฝั่งแดงๆก็รอตัดสิน ให้ สามสิบวิของเราได้กำไรอะค่ะ เห็นไหมคะว่า เอ็ม เอ ซี ดี กับ อี เอ็ม เอ ใกล้จะตัดกันแล้ว เราจะซื้อก่อนล่วงหน้า เราคาดการณ์ว่าอีก ห้า นาทีข้างหน้า มันจะขึ้นจริงๆ เราก็ซื้อขึ้น ตอนนี้เวลาจะวิ่งช้าหน่อยนะคะ ยังไม่นับถอยหลังเลย ตอนนี้เวลาก็ใกล้จะนับถอยหลังแล้ว เพราะเราย้อนหลังไปตั้ง ห้า นาทีจะใช้เวลานานหน่อย อันนี้ต้องรอเวลานะคะ เพราะว่าตัววงกลมขาวๆยังไม่วิ่งเลย เราอ่ากำลังวิ่งแล้วค่ะ ตรงวงกลมขาวๆ นะคะ อ่า แท่งเขียวกำลังวิ่งขึ้นละ ทีนี้ อ่า พอวิ่งขึ้น เห็นไหมคะ เอ็ม เอ มันจะจูบกันเลยเวลาที่เราคาดการไว้พอดีเป๊ะ เราจะต้องซื้อก่อนเวลาที่เราคาดการว่ามันจะขึ้น ไม่งั้นจะไม่ทันนะคะ เห็นไหมคะว่า ขึ้นพอดีเลยกับการคาดการณ์ของเรา ค่ะ อืมนี่ค่ะ ก็วิธีการนี้ก็ไม่ยากค่ะ ต่อไปเห็นไหมคะ ไม้ต่อไปก็ใกล้จะจูบกันอีกละ เราก็จะซื้อไว้รอเลย ถอยหลังมาห้านาที ซื้อไว้รอ ซื้อขึ้นไว้รอ อันนี้เราถอยหลังมาห้านาที ซื้อขึ้นไว้รอแล้ว อืม เทคนิคนี้ก็ดูไม่ยากค่ะ ตัวนี้ก็มาแนะนำแค่ เอ็ม เอ สองเส้นตัดกันกับ เอ็ม เอ ซี ดี เอ็ม เอ ซี ดี ก็เอาไว้ดู ว่าฝั่งขึ้นฝั่งลงนะคะ ส่วนมากให้เราดู เอ็ม เอ เพราะ เอ็ม เอ จะมาเร็วกว่า ถ้าตัดกันเราก็ซื้อขึ้นเลย ถ้าตัดลงเราก็ซื้อลง ตัดขึ้นเราซื้อขึ้น ให้เราคาดการณ์ก่อนว่า เอ็ม เอ หันไปฝั่งไหน ก็จะลงหรือจะขึ้น พอคาดการณ์ว่าจะลงหรือจะขึ้นก็ให้เราไปกดข้างบนย้อนหลัง ห้า นาที หรือว่า สาม นาที สอง นาทีก็ได้แล้วแต่เพื่อนๆ แล้วก็ ซื้อ ซื้อในจังหวะก่อนที่มันจะจูบกันนิดนึง เพราะว่าเราคาดการณ์ไว้ก่อนล่วงหน้า เห็นไหมคะ กำลัง เราซื้อก่อนล่วงหน้าทีนี้ พอเวลามันหมุนมันจะหมุน ย้อนถอยหลังอะค่ะ พอย้อนถอยหลังเสร็จแล้ว ตัวขาวหมดแล้วก็จะเป็นตัวแดงที่ทำการตัดสินว่าจะได้หรือจะเสียนะคะ อันนี้กำลังนับถอยหลังเลย ค่ะ